สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาแล่นงานที่เก่าครับนี่ อยู่เพชรเกษม 37 นะครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับ เบิ่งหน้างาน โอ้ ครับผม ล้างรถมาใหม่ๆ ไหม โอ้ เจอหน้างานแบบนี้ก็ อันนี้ คือกันแล้ววะ ครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าข้างในมันสิเละปานใด จะจมบ่ล่ะ ครับผม โอ้ รถ แม่ ตม พี่น้องมาเบิ่งแมคโคร PC 200 นี่ โคโกสุ PC 200 ครับ เขาสิเฮ็ดอีหยังวะ คือ เป็นตาย้านพี่น้อง มีทุกสไตล์เลยนี่ มีรถขุด รถเจาะ เขาสิสร้างตึกเปล่าวะ สั่งอันนี้มา เบโทไนท์มาผสมเฮ็ดฐานนะครับ มาเบิ่งครับว่าเขาสิยกลงจั่งใด เขาว่าเขาใส่เครนอันนี้แหละยกลง นี่ เละเบิดรถผมพี่น้อง เออ นะ โอ้ สามสี่ตัว ส่งซื้อได้ปะ อันนี้รถเจาะ ครับผม เจาะขี้ดินขึ้นมา เห็นบ่ เฮ็ดเสาเนี่ย โอ้ สวิงมาถืกซะเนาะ ดูนะ โอ้ ทำงาน DC 200 นะ ตัวใหญ่แต่ว่า ครับ เดี๋ยวรอเขาเจ้ายกลง เจ้าสิยกลงจั่งใดบ่รู้คือกัน แต่เดี๋ยวอันนี้มั้งยก โอ้ย นี่เบิดเลยรถ ถอยออกนะครับบัดนี้ ไปอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนยกลงเลยครับ ยกลงแล้ว เครนยกของหนักนะครับ ไปแล้ว รถยกนะครับ โอ้ ดากเงิงเลยวะ ครับผม เนี่ย เบิ่งแมคโครทำงาน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ยก เขาเจ้ายกกันมาแล้วครับผม สวัสดีครับ